สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้จะมาเอาลูกหมูหย่านมนะครับ ก่อนจะหย่านมเราก็ หย่านมหรือว่าผากผากออกจากแม่นะครับ ก่อนจะเอาออก ก่อนจะย้ายเราก็ต้องฉีดยา ยาบำรุงนะครับให้ตัวละหนึ่งซีซีนะครับ แล้วก็สำหรับแม่ผมก็ให้เป็นวิตามินนะครับ แล้วก็ยาถ่ายพยาธิให้แม่เรียบร้อยนะครับ ลูกหมูชุดนี้ก็จะมีอยู่ สิบเอ็ดตัวนะครับ มีอยู่สิบเอ็ดตัว มีอยู่สองแม่นะครับอีกแม่หนึ่งมีอยู่สี่ตัวนะครับรวมแล้วก็จะเป็นสิบห้าตัวนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวหลอดกูมูนะครับตัวตัวเล็กกูมู เราก็จะมา อนุบาลไว้อยู่ในคอก เตียงคลอดนะครับ แล้วก็จะจับ ลูก อีกสี่ตัวมามาอยู่ร่วมกันนะครับลูกค้าเพิ่นว่าให้ เอาร่วมกันเพิ่นย้านมันกัดกันนะครับเวลาเอาไปลงคอกใหญ่แล้ว เพิ่นเอาไปขุนแล้วมันจะ กัดกันนะครับนี่ครับ ตัวนี้ ยานมผมยานมที่อายุยี่สิบห้าวันนะครับ อายุยี่สิบห้าวัน แล้วก็ผมมาอนุบาลให้ลูกค้าอีก ยี่ประมาณยี่สิบวันนะครับก็จะเป็น สิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะครับก็จะเป็นประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าวันนะครับ ก่อนเราจะ ย้ายไปให้ ส่งถึงคอกลูกค้านะครับ ลูกหมูชุดนี้ก็กำหนดขอกำหนดส่งก็จะ ก็ประมาณวันที่วันที่สี่ที่ห้า มีนานะครับประมาณ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ย้ายไปเจ้าเดียวนะครับสิบ สิบห้าตัว แล้วก็ เพิ่นก็จองล่วงหน้าไว้อีกคอกหนึ่งนะครับแต่ผมบ่ทันมั่นใจว่าจะมี ให้เพิ่นบ่นะครับ นี่เราก็จะเตรียมอาหาร เรี่ยรางนะครับ เอาให้เขานะครับ ตัวนี้จะเป็นรางใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนะครับเพราะว่ารางน้อยใส่ใส่งาน ใส่งานได้แป๊บเดียวนะครับ คือรางรางรุ่นน้อยนั่นจะใส่งานได้คราวเดียวเขาจะงัดงัดขึ้นงัดไปงัดมามันจะแตกนะครับ เลยผมเลยเปลี่ยนมาเป็นรางใหญ่ แล้วก็นี่เป็นการมาจับ จับลูก หมูอีกสี่ตัวนะครับ เพราะว่าผมได้อนุบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว ประมาณ สามสี่ วันนะครับผมก็เลยมาจับจับไปร่วมกันนะครับ จับยากลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นคอกกว้างนะครับ เอามาร่วมกันแล้วก็มาฉีดยา ฉีดวิตามินให้เขานะครับ เพื่อกระตุ้นการกินอาหารแล้วก็ กินอาหารน้อยๆเปลี่ยนจากไอ้นมแม่มาเป็นอาหารเม็ด ล้วนนะครับก็อาจจะ เขาจะบ่มีการอ่อนเพลียนะครับ บางทีก็กินอาหารน้อยๆก็จะอ่อนเพลียก็ ให้เป็นวิตามินไป ตัวละหนึ่งซีซีนะครับ นี่ครับ คอกกว้างนะครับมันก็จะจับยากแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่า เพิ่นมีพื้นที่ได้ได้แล่นนะครับ นี่ครับ กระโดดไปกระโดดมาบ่คือจับในคอก ไอ้คอกเตียงคลอดนะครับมันก็จะง่ายแหน่ ตัวนี้มีมีอยู่สี่ตัวนะครับ ก็มื้อนี้ก็จะย้ายแม่เขา ให้เขาซองยืนเลยนะครับ ก็ตอน ผมหย่านมก็ ยังยากๆแหน่ครับ ก็เลยบ่ทันได้เอาลงนะครับมื้อนี้จะได้ลงสองแม่พร้อมกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ มารวมกันอยู่สิบห้าตัวนะครับก็จะมีหลอดหนึ่งอยู่หนึ่งตัวนะครับ ไอ้ สำหรับตัว ไอ้ สิบเอ็ดตัวนั่นจะเป็นหมูสามสายนะครับแต่ว่าอีกสี่ตัวนั่นจะเป็นหมูสองสายแต่ว่าจะเป็นสองสาย แลนดูล็อกนะครับ ก็จะเป็น ให้เป็นหมูเนื้อได้คือกันนะครับ นี่แม่ผมย้ายลงมาแล้วก็มาพ้อกันใหม่นะครับ เพิ่นก็ มีการ สิกัดๆกันแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่า ผิดกลิ่นกันแหน่ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ได้มื้อสองมื้อเพิ่นก็จะ สงบลงนะครับเพราะว่าตอนช่วงนี้ก็เจอกันใหม่แหน่ครับ บ่พ้อกันโดนก็มีการกัดกันแหน่เล็กน้อยนะครับ ตัวน้อยก็เก่งพอตัว สามตัว กัดกัน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ